นี่คือสิ่งที่ทำให้การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้
โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมวันนี้นะเพื่อนๆสบายดีกันเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับใครเดินทางไปไหนก็ขับขี่ระมัดระวังด้วยนะเพื่อนๆนะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนย้อนเวลาไปดูรถที่เรียกว่าในสมัยเด็กซึ่งตอนนั้นผมก็เกิดไม่ทันนะเพื่อนๆนะเป็นรถสปอร์ตสุดล้ำเปิดประตูแบบฟึบขึ้นมาแล้วก็วิ่งย้อนเวลาไปในอดีตหรือว่าจะพุ่งไปในอนาคตได้ เจ๋งมากนะจากเรื่อง Back to the Future นั่นคือเจ้ารถ DeLorean dmc นั่นเองแล้วช่วงนี้ Netflix เนี่ยเอาเข้ามาฉายเนี่ยก็เลยย้อนคิดถึงเจ้าหนังเรื่องนี้กับรถคันนี้นะด็อกเอยมาร์ตี้เอยฉะนั้นครับผมจะพาทุกคนไปดูคันจริงๆนะโหไม่น่าเชื่อในประเทศไทยมีน้อยมากนะครับนับมือนึงเนี่ยไม่น่าถึงนะครับสภาพกริบกริบเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะเพื่อนๆตอนนี้เริ่มสายแล้วนะครับสตาร์ทรถก่อนสิ ก็เดี๋ยวไปกันนะเพื่อนๆก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอแวะไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะตามผมไปเลยกันเลยไป เอาแล้วก็เพื่อนๆผมเนี่ยนัดพี่เจ้าของรถไว้ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วครับแหมแต่การเดินทางเนี่ยเราจะไปจากบางแคไปสู่บ้านไทยพราวพิมานแถวถนนนวมินทร์ต้องมีประมาณหนึ่งชั่วโมงฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเวลาเร่งรีบแบบนี้ผมขอไปเติมตัวช่วยให้เจ้ากระทิงดุของผมก่อนนะครับเพื่อที่จะพาเพื่อนๆไปดูรถสุดยอดตำนานจากหนัง Back to the Future ได้ทันเวลาพอดีไม่พลาดวินาทีสำคัญไปครับ โอเคครับขอเติมความแรงให้รถก่อนครับ ขอน้ำมัน Super Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถังครับ
ขออนุญาตวางป้ายนะ
ครับผม เอาละเพื่อนๆระหว่างที่พี่ๆกำลังเติมน้ำมันให้ผมนะครับถามว่าทำไมวันนี้ผมเลือกน้ำมัน Super Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าให้กับน้องกระทิงดุของผมนั่นเป็นเพราะว่าเจ้าน้ำมันพรีเมียมสูตรใหม่ของ PTT Station ตัวนี้ได้เพิ่มสารลดแรงเสียดทานเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุด Super Booster ที่ช่วยลดความฝืดในเครื่องยนต์และทำให้การเผาไหม้ของเขาสมบูรณ์มากขึ้นด้วยครับเพราะว่าการเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นเท่ากับแรงเอาละเพื่อนๆใกล้เติมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเติมเสร็จเรียบร้อยเราจะไปลองกับน้องกระทิงดูกันครับผมว่ามันแรงขึ้นจริงไหม
On track, now we going way up.
W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going on track, now we going way up.
เอาละครับเพื่อนๆมาปรับเป็นโหมดคอซ่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปร้องกันครับผม ของกระจายเลยนะเพื่อนๆบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าอัตราการเร่งของเขาเร็วขึ้นแรงขึ้นเนียนขึ้นแต่ผมต้องบอกกันนะโอเคมันไม่ได้แรงแบบว่าเฮ้ยเหมือนเราไปจูนรถจูนกล่องปั๊มแต่ง อี ซี ยู อะไรมานะครับอันนั้นมันก็จะเวอร์เกินไปนะแต่ว่าพอเติมน้ำมันพรีเมียมซูเปอร์พาวเวอร์แล้วเนี่ยเท้าสัมผัสคันเร่งปุ๊บเนี่ยเขาก็พุ่งได้เร็วแรงทันทีครับตามใจสั่งนะเพื่อนๆลื่นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เติมเลยนะทุกคนและที่สำคัญกว่านั้นนะครับมันยังช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดหัวฉีด จี ดี ไอ สะอาดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมส่วนตัวนะเพื่อนๆผมมองว่านอกจากความแรงแล้วเนี่ยเขายังช่วยปกป้องเครื่องยนต์ วี สิบ ห้าจุดสอง ลิตรของผมให้ทนอยู่นานขึ้นขับแบบสบายใจก็อยากให้เพื่อนๆมาลองเติมกันนะที่ PTT Station นี่เหยียบไปตั้งเยอะอยู่นะเพื่อนๆน้ำมันมันลดไปนิดเดียวนะเราไปลุยกันต่อกันครับผมทุกคนไปเอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแหม่เร็วแรงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญจริงๆครับผมภาพเครื่องย้อนเวลาสุดล้ำสมัยที่ติดตรึงตราตรึงใจจากหนังย้อนเวลาที่ดีที่สุดตลอดกาลความเหลี่ยมแบนประตูเปิดแบบปีกนกและการออกแบบในยุคที่ผู้คนกำลังตื่นเต้นกับอวกาศกับวัสดุที่กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปพบกับรถแห่งอนาคตแต่มาจากอดีตที่เจ้ารถคันนี้นะครับกว่าจะเป็นเขามาได้เนี่ยเขาต้องได้รับการร่วมมือจากวิศวกรแห่งยานอวกาศเพื่อที่จะสร้างรถยนต์คันนี้ขึ้นมาได้และเจ้านี่ก็คือ DeLorean dmc และถ้าพูดถึงซุปเปอร์คาร์ในยุค แปดสิบ นะครับ เราก็คงจะนึกถึงเจ้า Lamborghini Countach หรือว่า Ferrari Testarossa ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าซุปเปอร์คาร์จากอิตาลีกาลเวลาเนี่ยทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย รวมถึงเจ้า DeLorean dmc คันนี้ด้วย ไม่ใช่แค่ดีไซน์สุดเท่สุดล้ำของมันนะ แต่เพื่อนดูนี่สิครับ ตอนแรกอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย นี่มันสีอะไรแปลกๆ หรือเปล่า เอาไป wrap สีหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเนี่ยทำจาก stainless steel ทั้งหมด ซึ่งในยุคนั้นนะยังไม่มีรถยนต์คันไหนบนโลกนี้ที่ใช้ตัวถังแบบนั้นได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ชอบความ stainless steel ไม่ชอบสีเงินแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับป๋าจอห์น DeLorean เนี่ยก็ได้เพิ่มออปชั่นทางเลือกให้เพื่อนๆโดยการที่จะเอาทองคำ ยี่สิบสี่ เค เนี่ยมาทำเป็นสีรถเคลือบทั้งหมดในราคาเพิ่มขึ้นเบาๆแค่ แแปดหมื่น เหรียญหรือว่าประมาณสองล้านห้าแสนบาทในยุคนั้น แต่ถ้าเป็นยุคนี้นะครับก็ต้องมีสักประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาทได้ ถ้าเพื่อนดูด้านหน้าของเขาเนี่ยในรถยุค แปดสิบ เดียวกันเนี่ยเป็นการดีไซน์ที่ฉีกทุกกฎการออกแบบของรถยนต์ในยุคนั้นจริงๆ เพราะว่าในสมัยนั้นเขาอยากจะได้ทรงที่แบบโหดๆเฟี้ยวๆโชว์พลัง แต่ว่า DeLorean นะเขาดีไซน์ไฟหน้าของเขาเป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมสองอันแปะไว้แค่นั้นเองกระจังหน้าก็เป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ดีไซน์ข้างหน้าของเขาเนี่ยดูมินิมอลมากๆ สมัยนี้เขาว่ามินิมอลดูปกติใช่ไหมแต่เพื่อนลองนึกดูนะครับในยุค แปดสิบ เนี่ยเป็นยุคดิสโก้ครับแต่ dmc เนี่ยดีไซน์หน้ารถแบบนี้ครับ และจุดที่โดดเด่นไม่แพ้ซุปเปอร์คาร์จากอิตาลีก็คือประตูปีกนก Gullwing ใช่ครับ ป๋าจอนเนี่ยแกได้เห็นการดีไซน์สุดล้ำของอิตอลดีไซน์ที่เขาดีไซน์เจ้าปอร์เช่ทับปิโกแกก็เลยอยากได้ประตูปีกนกเท่ๆแบบนี้มาติดรถของแกบ้าง แต่แน่นอนนะครับความยากก็คือวัสดุ stainless steel เนี่ยที่ดีไซน์ออกมาให้มันล้ำกาลเวลามันทนสุดๆ มันสนิมไม่กัดเนี่ยดันมีข้อเสียคือหนักมากจริงๆทำให้วิศวกรทีมของแกเนี่ยบอกกับป๋าว่าโอ้โหหนักแบบนี้คงทำไม่ได้หรอกครับป๋ามันเป็นไปไม่ได้นะฝืนกฎฟิสิกส์จริงๆแต่แน่นอนนะครับจะทำอะไรเนี่ยมันต้องสุดป๋าแกก็เลยกัดฟันจ้างไม่ใช่แค่วิศวกรยานยนต์แต่เป็นวิศวกรจากยานอวกาศกลุ่มแมนแอโรสเปซเพื่อมาดีไซน์กลไกแล้วก็ mechanic การเปิดประตูของแกทั้งหมดครับ อืมโอ้หนังจริง และด้านหลังของมันเหมือนถูกออกแบบจากโปรแกรม แปด บิตย้อนยุคที่ทั้งไฟท้ายกันชนหลังรวมถึงฝาท้ายล้วนเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยตอนดูท้ายรถครั้งแรกจะคิดว่ามันต้องมีเครื่อง วี แปด อยู่หลังรถแน่ๆเพราะนี่มันทรงซุปเปอร์คาร์ชัดๆแต่ขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนผิดหวังเพราะเจ้านี่ครับเพื่อนๆใช้เครื่อง วี หก สองจุดแปดห้า ลิตร พี อาร์ วี ซึ่ง พี อาร์ วี ย่อมาจาก เปอร์โย เรโน และ โวโว ฟังดูสามชื่อนี้ครับเหมือนจะแรงใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าเจ้านี่นะทำแรงม้าได้หนึ่งร้อยสามสิบตัวหรือเท่ากับรถอีโคคาร์ในปัจจุบันและทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลา เก้าจุดห้า วินาทีและพูดถึงหนัง Back to the Future นะครับที่ลุงด็อกเนี่ยทำเจ้ารถคันนี้ให้วิ่งศูนย์ถึงแปดสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงเพื่อย้อนเวลาเนี่ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ วินาทีด้วยกันกว่าจะไปถึงความเร็วนั้นได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ในหนังเนี่ยลุงด็อกได้ modify เจ้าคันนี้ให้บินขึ้นแล้วก็โชว์ไปได้เลย
We gotta go back to nineteen fifty-five.
และภายในของมันเรียบง่ายทุกอย่างอยู่ถูกที่ถูกทาง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนที่เขาทำ interior ของเจ้าคันนี้นะอะไหล่หลายๆชิ้นของเขานะถูก import มาจากหลายแบรนด์มากๆ อย่างที่เปิดประตูนะครับมาจากออสตินและหัวเกียร์ manual original ของเขาเนี่ยมาจากเรโนกับเบรกจาก Ford พูดมาขนาดนี้นะเพื่อนๆคงรู้สึกว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันต้องสุดยอดแน่ๆใช่ไหมล่ะครับเรียกว่าทุกวิศวกรของแบรนด์ดังๆเนี่ยมารวมกันแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนๆในยุคนั้นเนี่ยเขากลับไม่ได้รับความนิยมขนาดนั้นครับ เพื่อนๆคิดว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดไหมครับ ผมบอกเลยว่าทุกอย่างครับปัญหาหลักๆเนี่ยนอกจากรถหนักเลี้ยวไม่คมเครื่องไม่แรงแล้ว ก็คือการปล่อยเจ้านี่อยู่ผิดยุคผิดสมัย เพื่อนๆคิดดูสิครับ รถหน้าตาแบบนี้ ผิวรถเป็น stainless steel แบบนี้ ถ้าผมอยู่ในยุคนั้นก็อาจจะยังไม่โดนใจให้ควักกระเป๋าเงินซื้อนะครับเพื่อนๆ ด้วยแนวคิดสุดแปลกทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆทำให้ในยุคนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่ต้องการมากนะ แต่ในเมื่อเรามายุคนี้แล้วเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเขาได้กลายเป็นรถ iconic แห่งโลกคันหนึ่งที่มีคนต้องการมากสุดๆครับเหมือนที่มิสเตอร์บีสพูดว่าทุกคนจะมองคุณแปลกเสมอนะครับจนกระทั่งคุณดัง เอาเราเพื่อนๆวันนี้นะครับได้รับเกียรติมากๆที่เห็นรถสวยๆแบบนี้แล้วก็มีรถคลาสสิกหลายคันนะครับได้รับเกียรติจากพี่โจ้เจ้าของที่แห่งนี้ครับพี่โจ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้พี่โจ้แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมโจ้นะครับ
<laughs> ผมก็โจ้เหมือนกันครับพี่อ่าอันนี้เราอาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กกับเวอร์ชันโตนะครับมาเจอกัน Back to the Future ของจริงนะครับอยากถามพี่ก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยพี่ได้มายังไงครับ
<laughs> อ่าโอเค ครับ อ่า <laughs> ครับ ครับ จริงๆแล้วมันน่าจะเหมือนการซื้ออนาคตอะนะเพราะว่าในตอนที่พี่ได้มาเนี่ยในวงการบ้านเราเนี่ยมันยังเป็นกลุ่มเล็กการ
อืม
alert เรื่องของรถคลาสสิกรถอะไรเนี่ยมันยังไม่ตื่นตัวไม่น่าเชื่อว่ามันมีจอดขายอยู่ที่โชว์รูม
อื
นะครับซึ่งพี่ก็แปลกใจตอนแรก
ม กี่ปีแล้วครับพี่ตอนนั้น
พี่ซื้อปี สองพันสิบห้า แต่ว่ารถคันนี้ถูกนำเข้ามาเป็นรถใหม่ยังไม่ได้จดทะเบียนแต่ว่าถูกผลิตปี สองพันสิบ โรงงานที่เท็กซัสแต่ว่า
แต่รถคันนี้มันปีแปดสิบ
original เลยคือ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสาม แต่ว่ามีการ move โรงงานแล้วก็ใช้อะไหล่ที่ถูก move ไปจากไอร์แลนด์เหนือไปประกอบใหม่ที่เท็กซัสผู้บริหารเขาเล็งเห็นว่ายังมีความต้องการอยู่แล้วเขามีอะไหล่ในสต็อกเนี่ยเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยคันเขาก็เลยมีแนวคิดที่ว่าอยากให้กลุ่มคนที่ชอบไอคอนยุค
ครับ
แปดสิบ เนี่ยได้
ได้ครอบครอง
ได้ครอบครองแล้วบังเอิญ dealer ที่เป็นคนไทยเนี่ยแกมีความชื่นชอบในรถแปลกแกก็เลยไปสั่งประกอบเป็นพวงมาลัยขวา
ตอนนั้นนี่เขาตั้งขายอยู่เท่าไหร่ครับเป็นรถใหม่
ขายอยู่ประมาณสี่ล้านห้า
ถือว่าแพงไหมครับ
ถือว่าแพงเพราะว่า
ถือว่าแพงเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าจากการที่พี่ปรึกษาหลายๆคนก็ไม่เห็นด้วย
ครับ <laughs>
แต่ด้วยความที่เรามองว่ามันคือ rare item แล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้ว
ชอบ
เลยตัดสินใจซื้อ
อ่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับเพื่อนๆ พูดถึงความชอบอะพี่โจเห็นพี่มี
ครับ
โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอสแอล
ครับ
Morgan
บังเอิญว่าเราเรียนด้านศิลปะมาอยู่แล้วแล้วก็เราไม่ได้ชอบตามพิมพ์นิยมของตลาดก็อินแล้วเราก็อยากจะได้มาสะสม
ครับ เริ่มคันนี้ก่อนเลยเนี่ยชอบมากเลยเพื่อนๆ
คันนี้จะเป็น
อันนี้
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อันนี้
เอส แอลปีประมาณ
ครับ
หนึ่งเก้าห้าหกห้าเจ็ด ละถ้าห้าห้า
ครับ
มันจะเป็นเบาะ bucket seat แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็ออกหลังจาก
อืม
Gullwing ซึ่งก็เป็นเหมือน Baby Benz ยุคนั้นเพื่อให้ราคาย่อมเยาให้คนสัมผัสได้แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นสีพิเศษที่มีในเฉพาะ
อืม อืม
สามร้อย เอส แอล ก็คือสี Strawberry Red ก็พยายามเก็บให้มัน matching เรื่องของสีภายในภายนอกรุ่นนี้ราคาเหมือนพระเครื่องอ่ะอยู่ที่ความพอใจมากกว่าแต่ถ้าในยุคสักยี่สิบกว่าปีก่อนราคามันก็อยู่แค่สองล้าน
อืม ครับ อืม แล้วถ้าเป็นตอนเนี้ยครับพี่โจ
ตอนนี้เอเวอเรสต์มันก็มีตั้งแต่แปดล้านอาจจะเป็นรถจดประกอบหรือยาวไปถึงสิบสองล้านที่ถึงบอกว่า
อื้อหือ
range มันกว้าง
ตอนแรกพี่โจบอกว่านี่นะครับพวงมาลัยนะครับเพาเยอร์นะถือว่าได้ออกกำลังครับพี่
ใช่ต้องเด็กวัยรุ่นถึงจะขับสนุก
พวกผมจะหารถแบบนี้ได้จากที่ไหนครับเนี่ยสวยมากสองล้านยังหาได้ไหมครับตอนนี้
คงจะไม่ได้
ไม่ได้แต่เป็นซากอยู่ใช่ไหมครับเป็นอะไร
เป็นซากก็ยังไม่ได้
โอ้เป็นซากยังไม่ได้เลยนะพี่มา
เป็นซากก็ต้องมี สามสี่ ล้าน
อ่ะสองคันนี้นี่เป็นมอร์แกน
แกน ของอังกฤษอายุก็เป็นร้อยปีแล้วเป็นลักษณะรถ
โอ้สวยมาก
handmade ที่ conservative ปีเก่าปีใหม่ look เขาก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยน frame ก็จะเป็นไม้อยู่
นี่ฮะสมัยก่อนจะมีตะแกรงนะครับกันไฟแตกนะครับ
ครับเป็น Storm Guard ก็คือเป็นชุดแต่งเพื่อให้มันดูแรลลี่มากขึ้นจริงๆแล้วรถเป็นสี่ที่นั่งทับสี่เนี่ยเครื่องสี่สูบด้วยเนี่ยมันจะเปิดประทุนได้แล้วก็กระจกสามารถพับลงมาได้
อืม คันนี้ราคาเป็นไงบ้างครับสมัยก่อน
ยี่สิบปีก่อนมันก็ก็ก็ประมาณล้านกลางๆอะนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้
อ่ะตอนตอนที่พี่โจได้มา
restore
ตอนนี้เพื่อนๆที่ดูอยู่รู้สึกอยากได้แบบนี้สักคันหนึ่งเนี่ยล้านกว่าได้ไหม
มันไม่มีราคา
อ่าไม่มีราคากลางครับ
ตั้งในประเทศไทยเพราะว่ามันมีแค่ สามสี่ คันที่บอก
เหมือนงานศิลปะนะครับ
ใช่
เราต้องอยู่ที่คนขายด้วยนะครับว่าพอใจจะขายไหมแล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคัน
ใช่ฮะ คันนี้จะเป็น Morgan Roadster ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เครื่องจะเป็นเครื่อง Range Rover สามพันเก้าร้อย ซีซี ฐานล้อก็จะกว้างถ้าเทียบมิติกับคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นกึ่ง touring อาจจะมี rack เก็บสัมภาระอะไรเพิ่มเติม
อันนี้เก็บสัมภาระได้อันนี้ต้องแบกไว้ข้างหลัง
ต้องใส่กระเป๋าอย่างเดียวการ maintenance มันเป็นระบบ mechanic นะครับก็คือถ้ามีการที่จะ run หรืออะไรต่างๆสม่ำเสมอเนี่ยการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากก็จะมีเรื่อง cost ของบริโภคน้ำมันที่จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของระบบคาบิวการเปลี่ยนอะไหล่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรบริษัทแม่
อืม
support ก็เหมือน DeLorean เนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ของ DeLorean เขาก็จะมี part
อ๋อเขาจะดูแลละกลุ่มลูกค้าคลาสสิก
ใช่
โอเคครับพี่โจวันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยครับเหมือนได้มาย้อนเวลาอีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่าการเก็บรถคลาสสิกเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งถ้าถามผมผมรู้สึกมันเป็นเหมือนการที่เราซื้อช่วงเวลานั้นกลับมาเหมือนเราได้เห็นว่าความรู้ของวิศวกรสมัยนั้นหรือเทรนด์สมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็ได้ครอบครองแล้วรถคลาสสิกสำหรับพี่โจคืออะไรครับ
ครับ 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 ความเป็นรถคลาสสิกของผมก็คือความลงตัวของงานออกแบบอะไรที่มันลงตัวที่มันพอดีมันก็จะเป็น
ครับ
timeless
ก็วันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้เจอกันนะวันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากครับที่มาให้เกียรติพวกเราครับเปิดชมรถสวยๆนะครับพาดูรถแรๆแบบนี้
ครับผม ครับ ครับครับยินดีครับ เชิญมาชมได้ที่พราวพิมานเรือนไทยนะครับซึ่งเป็นสถานที่จัด
อืม
wedding จัดอีเวนต์ต่างๆแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะครับ
จะมาจัด car club ก็ได้จัด meeting ก็ได้ก็ติดต่อเข้ามาที่นี่นะ
ใช่ครับ ครับในกลุ่มของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือจะนอกชมรมอะไรนี้ก็ยินดีมาแลกเปลี่ยนความรู้
ครับเพราะที่นี่มีสถานที่จอดรถครบรองรับได้กาแฟอร่อยขนมไทยอร่อยเหมือนกัน
ครับผม
เอาละครับ เป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะก็ถือว่าได้ย้อนเวลา back to the future จริงๆ นะ ใครชื่นชอบรถคันนี้บ้าง ใครเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ เคยดูหนังเรื่องนี้ไหมลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกอายุพวกเรากันหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ และสำหรับเพื่อนนะครับที่อยากจะมาลองความเร็วความแรงแบบผม ต้องไม่พลาดน้ำมันพรีเมียม Super Power ตัวใหม่จาก PTT Station ทั้งแรงทั้งคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้นะครับเขามีส่วนลดสำหรับลูกค้า Blue Card ด้วย เพียงเติมน้ำมันเกรดพรีเมียม Super Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ต่อใบเสร็จ รับส่วนลดน้ำมันสำหรับใช้ครั้งถัดไป หนึ่งร้อย บาท ให้ในรูปแบบของคะแนน ห้าร้อย คะแนนมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบห้า บอกเลยว่าคุ้มค่าห้ามพลาดนะครับผม และสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ